กรี๊ดลั่น ลิซ่า โรเซ่ อวยพรวันเกิด เบสท์ รักษ์วนีย์ กลางเวทีคอนเสิร์ต เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสาม ปี ของยูทูบเบอร์สาวเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ โดยสาวเบสได้ใช้เวลาวันเกิดสุดพิเศษนี้ไปดูคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok Encore ณ ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งในช่วง sound check สาวเบสได้เขียนข้อความใส่กระดาษเป็นภาษาอังกฤษว่า Today is my birthday. Can you say happy birthday to me please? แปลว่า วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน คุณช่วยพูดว่า Happy Birthday ให้ฉันที พร้อมกับชูนิ้วให้สาวแบ็คพิงค์เดินมาอ่าน และแน่นอนว่าลิซ่าแบล็คพิงค์และโรเซ่แบล็คพิงค์ที่เดินมาเห็นข้อความนี้ก็ได้พูดว่า Happy Birthday พร้อมส่งจูบให้กับสาวเบสอีกด้วย ซึ่งงานนี้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับกรี๊ดลั่นเลยทันที ทั้งนี้สาวเบสก็ได้แชร์โมเมนต์สุดประทับใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยพร้อมคลิประบุแคปชั่นว่า โอ เอ็ม จี วันเกิดปีนี้ขอบคุณนะคะ พี่ลิซ่า and พี่โรเซ่ แบล็คพิงค์ I love you.